สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับ ก็กิจกรรมเพิ่มเติมนะฮะ Pandora the Witch นะครับผม ย้อมแมวแล้วก็ Guild Boss นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น Pandora กันก่อนแล้วกันนะฮะ Next Dive นะครับผม รอบนี้ผมจะใช้ท่าดาบของ Zero Awakening นะ คือตัวของ Zero Next Dive เนี่ย ไอ้ Rockman <laughs> ไม่ใช่ Rock Zero Rockman Next Dive เนี่ย Rockman X Next Dive อะครับ Next Dive Armor เนี่ย มันมีความสามารถอยู่ทั้งหมดสี่อย่าง อย่างแรกคืออันนี้ครับ ชาร์จช็อตกระสุนเลเซอร์ครับผม ยิงได้สี่นัดเนาะ อ่า อาวุธอย่างที่สองของเขานะครับผม คือท่า ท่าดาบตะกี้นะครับผม เป็นของ Zero Awakening นะครับผม ไอ้กระสุนสี่นัดเนี่ยมันเป็น อ๋อ เออ ตรงนี้อันนึง อ่ะ มันเป็นส่วนผสมของ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ตัวของเกราะ Force Armor นะครับ ที่ยิงกระสุนสี่นัดได้นะครับผม แล้วก็ท่าที่สามของเขานะ จะเป็นท่า Giga Attack นะครับผม ก็คือท่าของ เอ้ย ลวง ท่าของ Rockman นะครับผม เอ็กซ์ สี่ นะครับผม เกราะสีดำก็คือเกราะ Ultimate นั่นเองนะครับ จริงๆเรียกว่า เอ็กซ์ สี่ ก็ไม่เชิง เรียกว่า เอ็กซ์ สี่ ถึง เอ็กซ์ หก แล้วกัน อ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือท่าที่เป็นท่าระเบิดฉากนะครับผม Giga Crush นะครับ ซึ่ง Giga Crush เนี่ย เอ้ย Giga Crush เนี่ย จะเป็นตัวท่าของ เอ็กซ์ สอง นะครับผม ก็เป็นระเบิดฉากนะครับ จริงๆแล้วท่าระเบิดฉาก Rockman X เนี่ย ชุดเกราะบางชุดเกราะก็มีท่าระเบิดฉากเป็นเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับผมมันกระโดดไม่ถึงเหรอเนี่ย อ๋อ รถมัน โอ้ย อีลุกอีลักเกิน เออ โอ้ย กว่าจะกดได้ จริงๆผมวิ่งผ่านมาเลยง่ายกว่าเนี่ย ใช้หุ่นยนต์นี่ช้า จัดจัด ผมไปเองก็ได้ คือตัวที่เป็นร่างเนี้ย Next Dive มันเหมือนเอาพลังโดดเด่นของแต่ละเกาะเนี่ยมารวมกันเป็นเขาคนเดียวนะ แล้วทำให้มันมีการเปลี่ยนท่าได้หลากสไตล์ด้วยนะ ทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นชุดเกราะ X ชุดหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ สำหรับใครที่ อ่า ชอบ Rockman X นะครับ แล้วก็ชอบหลายๆเกราะเนี่ย เกราะเนี้ยเหมือนแบบใส่เกราะเดียวตอบโจทย์ได้หลายอย่าง ผมว่ามันเท่ดีตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้ไหมวะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ใช่ตรงนี้ แล้วเราฮิวได้ด้วยเคียว ถ้าเราไม่มีเคียวเราอาจจะใกล้ตายแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันก็โดนศัตรูโจมตีทีละติดทีละต่อยนะครับผมโอเค สี่อันแล้วครับ อันสุดท้ายน่าจะอยู่ก่อนถึงบอสแหละ มา เฮ้ย เดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรม่วงๆ อ๋อ นี่ไงอันสุดท้ายอยู่นี่ ก็ว่าเดินผ่านแล้วมันมีอะไรลอยๆอยู่เป็นไฟ โอเค แต่ผมต้องยกนิ้วออกมาดูเลยนะว่ามันคืออะไร เพราะว่าไอ้ตัวปุ่มอ่ะมันมันขวางอยู่นิดนึงครับ โอเค เคลียร์แล้ว ไปลุยบอสดีกว่า มา เข้าไม่ได้ อ๋อเขาติด <laughs> ผมก็ว่าทำไมมันไม่เปิดประตูสักทีหนึ่งอ๋อ มันเป็นหล่มเขาเรียก เหมือนมันเป็นแบบธรณีประตูนิดนึงอ่ะ เออ กวนนะเนี่ย มาลุยบอสดีกว่าแพนโดล่ามาครับ เออ แต่ฉากนี้แปลกไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยอะคือ ลุยกันรุ่นๆ จบแล้ว อือหือ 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 ยิงโหดจัด อยากเห็นตัวนี้ไปสู้บอสเลยอะว่ามันจะเก่งขนาดไหน ใช้ท่านี้แหละนะครับ ไปสู้บอส เอ็กซ์ สี่ ครับผมว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อันนี้ก็ rank S ได้อย่างง่ายดายนะครับผม เวลาน่าจะผ่านตามเกณฑ์นะ ใช้เวลาประมาณแค่สี่นาทีเองนะครับ ผ่านสบายๆนะครับ ตรงนี้ มาไปลุยดีกว่า ตัวของ Guild Boss นะครับ ผมจะใช้อาวุธทุกอย่างรวมกันเลย แล้วไปสู้ Guild Boss ให้มันโหดๆไปเลย อยากรู้ว่า damage ตัวนี้จะทำได้กี่ล้านนะ เออผมมีบีย่าแล้วด้วยเนาะ มันก็น่าจะช่วยได้เยอะแหละ อ่ามาในตอนนี้ในกิลผมยังไม่มีใครไปเล่นนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า อันดับหกสิบนะครับ ตอนนี้อาวุธที่แรงที่สุดของเราตอนนี้คืออะไร ไม่ค่อยมีบวก damage เลย ไม่มีเลย งั้นเราใช้อาวุธง่ายๆดีกว่าครับ นี่เราใช้ปืนไฟฮะ ปืนระเบิดครับ ให้ damage มันเกิด per second เยอะๆครับ แล้วก็ใช้ ตัวของ นี่ปืนพิษ ดูครับ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ next die นะครับผม จะเป็นยังไงครับ คาดหวังว่าสักสามล้านมั้ง ตัวนี้ยิงโหดอยู่ อาวุธดียิ่งไปได้ไกลนะ ผลงานนะครับตรงนี้มา มาลุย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  ให้ไม่ฉากมันเล็กว่ะ ยิงมาเหอะไม่เข้าหรอก โอ้โหสองแสนกว่าเองอะ ไม่ได้แรงขนาดนั้นแฮะ ตัวนี้ยิงข้างบนไหมอ่ามา เฮ้ยช้าไม่เต็ม อืมขาดทุนเลย นี่บาเรียไว้ก่อน เบ็ดชุดได้แล้ว นี่แน่เติมพลังงานยิงเตะเทปไปรัวๆ สีแดงมาระเบิดบนล่าง ล่างบนอ่ะ ไม่ได้แอมแล้วล็อก สองสามสี่ ไม่ได้อีกแล้ว ทำเงินมาอีกแล้วกระโดดข้ามฮึบ อ้าวชนเจ็บเลยพลาดจังหวะพลาด สองล้านหกแล้วดีครับสกอร์ดี เหลือยี่สิบแปดวิก็ตามเป็นตามเป้าหมายนะค่าเฉลี่ยปกติก็คือประมาณนี้แหละ สามล้านกว่าแล้วนิดเดียวนิดเดียวอีกเก้าวิโอ้ไม่ทันนะ แปดหก ห้า พลาดไปจริงๆถ้ากี้ถ้าเกิดเราเรากดไม่ผิดนะก็น่าจะได้ครับ เออล็อกแบนเราเดินเร็วกว่าพายุฮะ สามล้านสี่ครับผมก็เรียกว่าเป็นไปตามมาตรฐานของผมนะถ้าคนอื่นน่าจะได้สักสิบล้านกันนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาติดตั้งอุปกรณ์ให้มันสมบูรณ์ไงเราก็เล่นตามมีตามเกิดนะก็ได้ประมาณนี้แหละครับ จบไปแล้วนะครับกับ คลิปประจำสัปดาห์วันนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ ติดตามกันอยู่ก็ขอบคุณนะครับว่าว่าช่วงนี้ก็ เรียกว่ากิจกรรมมันน่าเบื่อนิดนึงนะอยากให้ทุกคนเอาใจช่วย ทีมพัฒนานิดนึงครับว่าเขาจะพัฒนายังไงต่อไปนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรครับติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ Next Dive